นั่งนั่งเลยครับ มาเร็วนั่งเป็นแถวแล้วลูก
แถวสอง
เดินแล้วก็นั่งเออ
นี่ถึงถึงปออะไรปอสาม
เงียบกริบเลย
นะ
ปอจือเม
เนี่ย
รถใหญ่
ทีมงานของบริษัทโลตัสฮอลครับ
ก็ได้ลูก
เดี๋ยวให้พี่อำนาจกล่าวต้อนรับนิดนึง จอดจอดข้างหลังรถ
หน้าจะพา
จอดข้างหลังก็ได้นะ
ก็ พาไปฟังเสียงด้วย จะมีคันที่ใหญ่ทางด้านโน้น
ตามไปเก็บลูกด้วย
เข้ามาปุ๊บ
พี่ออสอายุ ขนมเขา คนนี้ตัวน้อยนั่งหน้าก็เลยมาตัวเอง สวัสดีค่ะยัง
มีอะไรเนี่ย
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้วันนี้ คณะครูนะครับ ยินดีต้อนรับคณะครูและก็นักเรียน จากศูนย์เด็กบ้านวังกระดาษเงินนะครับ น้ำเตรียมขนมให้เด็กๆแต่ต้องไปเดินดูก่อนนะเดิน
ตรงนี้พี่ตรงนี้
พาเดิน
เดี๋ยวลุง ลุงสุนทรจะ
เอายืนตรงนี้ดูยืนตรงนี้ดู
หน้ากระดานครับหน้ากระดาน
พอแล้ว
รอ
ยืนรอหน่อย
เอาท้ายท้ายก่อนเท่าไหร่ ห้าล้านโอ้ ได้แต่ลูกล้อ เอาเดี๋ยวพี่อำนาจบอกเท่าไหร่ครับ มากใหญ่กว่ารถเมื่อกี้ที่เรามาอีกอ่ะ
เห็นไหมรถคันนี้ไปทำงานที่เหมืองทองเห็นไหม
จะชอบอะไร
เอา
เอาแล้วอะไร
เอาไปจอด
เอาหลัง
ใหญ่ไหม อยากขึ้นไปไหมเนี่ย แต่วันนี้ยังไม่ให้ขึ้นกลัวตก มันมันจะต้องใส่
ล้อนี่เป็นยางตัน
เนาะเดี๋ยววันหน้าก่อนวันหน้าก่อนเนาะเดี๋ยวรอเหมืองเปิดรอเหมืองเปิดเดี๋ยวเราไป นักเรียนอันนี้รถอะไร มันใหญ่ไหม อยากขึ้นไปไหม รถรถยักษ์ทำงานที่ไหน ถ่ายรูปถ่ายรูปรวม
เอากดเยี่ยมอ่ะ ได้ ดังไหมล่ะ
เอ๊ะ
อู้บันไดบันไดบันได
คนนี้เป็นคนนี้เป็น หลานยี่หวาน เจมส์
มือติดแล้วไม่ออกเลยเนี่ย
เหนื่อยเหรอ อีกคิว เดิน เดิน ไอเดียมานี่ ไอเดียมาจองตรงนี้มา
อะไรคะ
รถ
รถยักษ์รถยักษ์ไหนชี้นี่รถยักษ์ไหนชี้นี่รถยักษ์
ชี้แล้วชี้
ไหนชี้รถยักษ์ชี้
ชี้แล้วชี้แล้วชี้
รถยักษ์หน่อย จอดอยู่อ่ะยกมือ
จับภาพหลาน เดี๋ยวรถตักจะตักขึ้น
เก่งมาก
เขาเรียกรถอะไรกันเนาะ รถยักษ์ คุณครูจัดแถวหน่อยจะหาหมู่ว่า เหนื่อยหรือยังคะ อ่าเดินมา เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคะ
เจมส์
เหนื่อยร้อนไหม อ่าเดินตรงมาเลย
จะไปเหยียบ